เอาสวัสดีครับ เมื่อฟังอะไรครับพี่น้อง FC นะ <coughs> เมื่อฟังยายพูดวันนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ
เอาดู ไม่ต้อง
นะ
เอาขึ้น
ยายบอกว่านะครับ ไม่เคยตี บ่เคยมีแป้วมีแมงเลยละว่าบ่เคยตีบ่เคยฟาดบ่เคยนั่นเคยนี่เลย
ของแม่ดิ
ลูกแต่ละคนละคนน่ะ ลูกแม่นี่น่ะละว่าน่ะ
เอาใจช่วยหน่อย
แพงกับแพงซ้ำกันนะครับฮักกับฮักซ้ำกันบัดนี้
ของแม่ดิ
นะครับ พี่น้อง FC แต่ทำไมมันเป็นแบบนั้นได้นะครับ
แม่เอามาทั้งอันนี้เลยได้ไหม
พี่น้อง FC นะ
ฮะ
แต่ทำไมมันเป็นแบบนั้น
ว้าว ทำไมไม่ใช่ขากล้องคะ
กลัวเลยค่ะนะ นะ
ตั้งหู
<coughs> สติกเกอร์รัวๆเลยค่ะ วันนั้นนะฟังอย่างตั้งใจค่ะบอกคุณอะไร บอก น้อยยายก็ได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วครับเมื่อเช้านี้นะบ่เคยตบบ่เคยตีเด้อบ่มีหมองแป้วหมองแมงเด้อลูกแต่ละคนละคนน่ะนะแพงกูคนเด้อ
ได้กินขี้แขวแล้วคู่คน
ได้กินขี้แขวกูคนได้บัดนี้ <laughs>
คือสมัยก่อน มันย่ำเข่าให้ลูกกินอีหลีเด้
นะ นั่นไงครับพี่น้อง FC หลงตัวเองก็เท่านั้น หลงตัวเองแล้วครับบัดนี้หลงว่าตัวเองเด่นตัวเองดังครับดังแนวไหนครับดังแนวบ่เป็นตาสีแตก ดังแนวบ่เป็นเอ็นแนวบ่เป็นก้าว โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ อันนี้แล้วเรื่องป๋าผัวก็จัดก็ออกข่าว <laughs> จะโฆษณาว่าตัวเองโสด <laughs> โอ้ยตายแล้ววันนั้นมีเงินเท่าไหร่ครับมีเงิน 3,000 บ่แม่นตีบ่ฮะ มีเงิน 3,000 ไม่ใช่หรือวันนั้นน่ะเป็นยังไงล่ะ
เพิ่นก็ว่าบ่เว้าถึงแล้วเพิ่นก็เว้าตอนเพิ่นมีผู้แล้ว
นะ อ๋อว่าตอนเพิ่นมีค่ะตอนนี้กูมีรถแล้วนะ
อืม
ถ้ามึงตายกูจะไปเอาใบมรณบัตรให้มึงเองนะ มึงไม่ต้องมาทวงบุญคุณกูหรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาสเรื่องโกรธเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารกูเก่งอยู่แล้วนะกูเก่งนะนะ รถ4ประตูกูสามารถบรรทุกอะไรก็ได้นะ ถ้ากูขนลงไม่ได้กูจะให้เพื่อนศอกกูขนให้ ใช่ไหมเพื่อนศอก แม่นบอกเพื่อนนะกูลงให้ตี กูลงให้ก็ได้ มึงต้องเงินให้กูนะค่างวดรถนะ ได้อยู่ดอกกูให้มึงอยู่ดอก บักตายดับมึง มึงต้องไปน้ำกูเด้อบัดนี้เด้อกูบ่มีมูเลยเด้อ นั่นไงครับพี่น้อง FC มันเป็นอย่างนั้นไหนบัดนี้นะ นะ <coughs> แล้วไม่คิดไงครับ ว่าคนอื่นนี่ เขาเคยช่วยเหลือ อะไรนี่พี่หนูนา ขับรถ อะไรเนี่ย
พาเพื่อนไปซีกันเหรอ มีดิ
บอกอันนี้ก็ไม่รู้นำนะ
<laughs>
มันเป็นแบบนั้นนะ เมื่อก่อนเป็นยังไงล่ะครับ อ้าวเขาก็ช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ ช่วยเหลือก็คืน นี่นะคะ คนทั้งตำบลเขาไม่ว่าเลยค่ะ เขาไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ มันไม่ได้มาทวงบุญคุณเลยค่ะ แต่มึงออกมาทวงบุญคุณ ถ้ามึงตายนะ กูจะไปเอาใบมรณบัตรให้มึงเองนะ กูจะไปที่อำเภอ กูเก่งเอกสารอยู่แล้วนะ
เก่งหลาย
กูเก่งอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาสเรื่องโกรธเรื่องอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นไปตรวจพิสูจน์นะ กูไปเองนะ กูไปเองนะ กูเก่ง อ้าวประตูกระตามึงคือบ่ไปอีหามึง
ว่าเก่งเนาะ
คือว่าเก่งแข่งคือบ่ไปล่ะ
ไม่ให้ผู้อื่นไป
เนอะ ให้ผู้อื่นไปแล้วตุ๊กตาเจ้าของคือบ่ไปเอง ฮะ มันเป็นยังไง ไหนบอกว่าเก่งเอกสารไง ฮะ ทำไมไม่ไปเอง ทำไมล่ะให้บักไหลไป อ้าวกำนัดต่อไปอ้าวพ่อพระเอกไป ขึ้นเขาก็อะไรล่ะเอากระเป๋าให้พ่อพระเอกไปใช่ไหมจริงหรือเปล่าแต่ทำไมไม่ไปมันย้อนแย้งกันไหมครับพี่น้องโอ้ยพ่อไปค่ะเมารถค่ะ ตอนรับแขกค่ะบ่ขึ้นค่ะเขาค่ะมันสูงค่ะ FC ถ้าฟังเสียงโทรศัพท์อย่างเดียวค่ะมันสิติ้งดังติ้งคอยค่ะแต่มันเข้าลายก็ดังได้จังหน่อยค่ะ ก็รุ่นเลข บ่ฮะแต่มันเข้าหลายก็ดังแห้งบ่โทรศัพท์ โอ้แล้วไม่แล้วเซลอีบุญบ่มีนี่หมานเด้อกูตุ๊กตากูพุ่นนะโอ้ยส่งให้รับกูเต็ดเด้อ พุ่นเด้อครับพี่น้อง FC แบบนี้ก็มีโอ้ยครับพี่น้อง FC บัตตุ๊กตาเจ้าของบ่ไปเรียกว่าเจ้าของเก่งเอกสาร <laughs> มันเป็นยังไงครับพี่น้องมันย้อนแย้งกันไหมครับฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อันไหนบ่เคยพบบ่เคยพอกับเบิ้งเอาไว้ เอากดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยฟังเอาเด้อ
อะไรขึ้นหน่อยเถอะ
อันไหนไม่ได้เคยพบไม่เคยพอไม่เจอกับฟังเอาเบิ้งเอาครับพี่น้อง FC นะ <laughs> อีหลีบ่ ฮะ
พี่นกมินเดียว
ไปไม่ได้ ข้าต้องรับเงินค่ะว้ายครับพี่น้อง FC เพิ่นว่าเพิ่นต้อนรับแขกได้ครับพี่น้อง FC นะ
อันบ่แม่นแค่
ฮะ
บ่แม่นแค่รอลุ้นอันที่ติ้งติ้งในโทรศัพท์ได้
นะ
อันมาผูกแขนมาซอยงานยืนเงินส้ดนี่นะแม่เออเงินยืนเงินสดก็บ่ได้หน่อยเด้อ
บ่โอ บ่แม่นสิเป็นทางลัดทางหลวงบ่ได้มาซอยอีกได้พี่น้อง FC
เออ เออทางละทางหลวงมันก็มีอันเพจต่างๆที่เขา
บ่แม่นครับบัดสิอดีตสามีสิไปนำก็บ่ได้ครับมันหลายคนเอามาให้มันจับบ่ทันน่ะนะพี่น้อง FC จังเขาเปลี่ยนใจก่อนมึงบ่ต้องไปดอกบอกตายนะมึงนี่มาถามกันนี่ไปเฮ็ดหยังนะพุ่น คนหมดบ้านหมดเมืองหาอยู่น่ะไปเฮ็ดหยัง มาถ้าเอาเงินสิบ่ดีบ่ติ มันเอาบ่ทันนี่ เข้าใจบ่ มันเอาบ่ทัน มาเถอะแม่ มึงสิไปเฮ็ดหยัง เออ กูบ่ไปก็ได้ดอก หลายคนเด้ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ หลายคนมาให้เด้ แม่นบ่ล่ะ ก็เลยอะไรครับพี่น้อง ก็เลยบ่ไป บอกคือจังใดก็ไม่รู้ได้บัดนี้ ไม่ว่าจะไปอะไรครับ โรงพยาบาลบัดนะครับ ไปพิสูจน์ ไปนั่นไปนี่ ไม่ได้ไปเลยนะ พี่น้องสังเกตไหมล่ะ เอาว่าตัวเองเก่งเอกสาร ทำไมไม่ไปล่ะ อยากหาความเป็นจริง ความยุติธรรม บ่ฮู้จักหมดกู้อย่างกู้อันกู้แนวแท้น่ะ บ่คือเป็นไปผลักภาระให้คนอื่นน่ะ เนาะ แม่นอยู่บ่ล่ะ
ผลักภาระให้ผู้อื่นให้เป็นหนี้บุญคุณเฮ็ดหยัง
จะเป็นหนี้เป็นคุณเฮ็ดหยัง เป็นขี้ปากเขาให้เขาเว้าเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ คือบ่ไปเอง แม่นบ่ล่ะ สิมาเว้าให้เขาเว้าเขาว่าเฮ็ดหยัง เนาะ แม่นเด้อ แม่นอยู่บ่ จะว่าจังไดครับพี่น้อง FC ปะสิให้เขามาทวงบุญคุณนี่หยัง ไปเองนะแม่ อยากฮู้จักก็ได้ อันนี้บ่ได้ฮู้จักทีบหยังครับ จักหมอเว้าจังได จักเขาเว้าจังไดไม่รู้ ออกมาพูดก็ผิดๆ ถูกๆ บัดนี้เรื่องเส้นผมเส้นหมอยก็คือกัน บ่รู้เรื่อง นี่นะคะ หนูคาดว่าเส้นผมนะคะ มันจะมาต่อชนกันค่ะนะ มันไม่ใช่นะคะ ของมีคมค่ะนะ มันคือการถืออะค่ะ หรือของแข็งค่ะ
ของแข็ง ของแข็งที่ไม่มีคมได้มันว่า
ของแข็งที่ไม่เอาครับ ก็คือว่าของแข็ง ของอะไร
มันคืออะไร
ของมีคมอ่ะ มันคืออะไร เอาของแข็งมีคม ก้อนหินบ่ คือไม่หยังจะได้เหรอ คือเหล็กบ่ หรืออะไร
มันก็แข็งหมดนั่นแหละ
มันก็แข็งหมดแล้วบัดนี้ เอา ข้อยก็แข็งก็ มันบ่ว่าแต่เหล็ก ให้กูเว้าที่บอกว่าข้อยก็แข็งคือกันเด้อ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ให้กูเว้าจังได๋นะครับพี่น้อง บ่ว่าแต่พร้าแต่มีดล่ะ ข้อยก็แข็งคือกัน ให้กูเว้าจะได้อีกนะครับ